สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้เป็นคลิปที่2ของหนูแล้วนะคะ คือว่าวันนี้หนูจะมานำเสนอให้รู้จักผลไม้3ชนิดค่ะ คือ แอปเปิ้ล กล้วย และองุ่นค่ะ แล้ว เพื่อนๆพอจะทายกันถูกไหมคะ มันเป็นสีแดงๆกลมๆ ทายถูกไหมคะ ว่ามันคืออะไรเฉลยแล้วนะคะ คือแอปเปิ้ลค่ะ คือมันภาษาอังกฤษมันแปลว่า A P P L E Apple แปลว่า ลูกแอปเปิ้ลค่ะ ชนิดที่2พอจะทายกันถูกไหมคะ มันเป็นสีเหลืองๆแล้วมันเรียกว่าเป็นหวี มันทำให้ตาเราดีขึ้นด้วยค่ะ ก็คือ กล้วยนั่นเองค่ะ B A N A N A banana แปลว่ากล้วยค่ะ ชนิดที่3ดูให้ดีๆนะคะ อันนี้ยากมากเลยค่ะ อันนี้มันคือ มันเป็นพวงๆ แล้วมันมี3สีก็คือ สีม่วง สีแดง แล้วก็สีเขียวค่ะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ ทายให้ถูกนะคะว่ามันคืออะไร เฉลยค่ะ มันคือองุ่นค่ะ นี่ค่ะ ปกติมันจะเป็นพวงแต่แม่ดิฉันฉีกให้ออกหมดแล้วค่ะ ก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ แทนแทน เดี๋ยวฉันจะกินให้ดูนะคะ เนี่ย <laughs>
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
วันนี้ แล้วก็ จะมาสอนภาษา อังกฤษขององุ่นด้วยค่ะ G R A P E เว็บองุ่นค่ะ แล้วพบกันใหม่
คลิปหน้านะคะ
คลิปหน้านะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
เอา